สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp ค่ะ ค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งาน M Register Facebook Extension ค่ะ M Register Facebook Extension นะคะ เป็นตัวช่วยในการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ค่ะ ซึ่งเป็น Extension หนึ่งของ พี เอช พี บี บี คุณสามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ ก็แค่ล็อกอินด้วย Facebook แล้วก็ทำการเข้าระบบ บัญชีทางเว็บบอร์ดนะคะ ก็จะเชื่อมกับบัญชี Facebook ค่ะ แล้วก็จะทำการเข้าสู่ระบบให้โดยอัตโนมัติค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพตัวอย่างก่อนติดตั้ง Extension ตัวนี้กันก่อนนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพก่อนติดตั้ง ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพหลังติดตั้งสังเกตว่าภาพก่อนติดตั้งเนี่ยยังไม่มี Register Facebook นะคะ แต่เมื่อเราทำการติดตั้ง เราสังเกตว่ามี Register Facebook ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตการติดตั้ง Extension ตัวนี้กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราทำการเข้าสู่ระบบในส่วนของแอดมินค่ะ ก็คือกรอกชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ให้เราเลือกเข้าสู่ระบบค่ะตรงนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ เอ ซี พี ค่ะ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบอีกรอบค่ะ กรอกชื่อรหัสผ่านเหมือนเดิมค่ะ เลือกเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็ไปที่กำหนดค่านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หา extension ที่ต้องการติดตั้งค่ะ ก็คือ M Register Facebook นะคะ หาชื่อนั้นค่ะ อันนี้นะคะ M Register Facebook จะพบว่ามีช่องเปิดใช้งานค่ะ ให้เราเลือกเปิดใช้งานนะคะ ค่ะ เมื่อเปิดใช้งานเรียบร้อย ก็จะพบว่ามีจัดการส่วนขยายค่ะ ให้เราเลือกเปิดใช้งานเช่นกันค่ะ ให้กดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะพบกับหน้าสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แสดงว่า Extension เนี่ยได้ทำการติดตั้งสำเร็จค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อนนะคะ ก็คือไปที่หน้าเว็บบอร์ดนะคะ แล้วก็ลองออกจากระบบดู ค่ะ ก็จะพบว่ามีในส่วนของ เฟสบุ๊ค ค่ะ